เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่มณีนิดนึง ไม่เคยได้สัมภาษณ์พี่มณีเลยสัมภาษณ์แต่พี่ศรีไพรอ่าช่วยเล่าประสบการณ์ข้าว Allove ของพี่หน่อยครับ เห็นรูปในไลน์ในอะไรบ่อยมาก
อ๋อ เรื่องข้าว Allove นะที่แรกผมไม่เชื่อ
ครับ ไม่เชื่อนะ
นี่ผมเป็น เบาหวานที่แรกคุณศรีไพรก็เขามาแนะนำทีแรกเลยอ่ะ
คือเป็นเองเลยเบาหวานเนี่ยนะอืม
เบาหวานเป็นเองสามร้อยหกสิบ
ครับ
มันอืดอย่างนี้
เออ
ความดันน่ะร้อยแปดสิบสามลูกเป็นอาจารย์สอนพยาบาลมาฉีดยาให้ตลอด
อันนี้คือตัวเอง
ตัวเองเลย
อ่า ทีนี้พอหลังจากกิน
หลังจากกินก็กินต่อเนื่องมาตอนนี้ก็สามปีแล้ว
สามปี
สามปีก็คือความดันไขมันปกติหมด สามร้อยแปดสิบน้ำตาล
จากค่าน้ำตาลสามร้อยแปดสิบเหลือเท่าไหร่ปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เหลือเก้าห้าหนึ่งร้อย
โอ้โหเหมือนคนเหมือนคนหายเลย
เป็นเด็กอะ มันเป็นเด็กอะ
โอ้โห ยาเยอะล่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่ต้องกินยาเลย
ไม่ต้องกินยา
โอ้โห
ไปดูดีหมดเลยไตเตยดีหมดตอนนี้ยังอายุยี่สิบห้า
ก็ อืมเป็นบุญเนาะ ก็เลย
เจอสาวใหม่เป๊ะ
<laughs> เริ่มจะเป็นสะพานบุญบอกต่อไปยังผู้คนเยอะแยะเลย สามสี่จังหวัด
ใช่
ครับ เคสที่ประทับใจสุด คือเคสใคร
ก็
นอกจากตัวเองแล้ว
อมปัญญาป้อมสาหร่ายแล้วก็
อ๋อ เคสนี้เลยที่เราประทับใจ
อ่าแล้วก็อ่า เบี้ยว
เยี่ยวอืม
เอามาพึกครับ
เอามาพึกแล้วเป็นไง
เอาโอเคครับที่ว่าจะผูกคอตายแล้วปัจจุบันนี้ขับรถไถ ทำนา เนี่ยผมเจ็บเนี่ยมานี้ทั้งหมดเลย
โอ้โห อืม ราคาก็ไม่แพงคนรากหญ้ากินได้
ใช่แล้ว โรคเอดส์เอ่ย
เอ็ดด้วยเหรอ
มันเลี้ยงถูก ดูไหมดูไหมจะให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
สุดยอด พี่มณี สุดยอดเลยพี่มณี ครับ เห็นรูปพี่บ่อยๆนะ ยังไม่เคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์
ใช่
ยินดีที่รู้จักมากๆครับพี่ โอ้โห สาธุ สาธุ คนที่หาย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับโรคโรคเอดส์ครับ
เออยังไง เอดส์ กินแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็นี่ไงจะจะตายนอนติดเตียงมุดอยู่ในอยู่ในมุ้งอย่างเดียวลูกชมัน
กินข้าวเลิฟแล้ว
ครับนี่กินในเดือนไหว
แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
โอ้โห
ตอนนี้ก็ เริ่มกินใหม่สองคนครับ
แล้วอีกคนนี่มะเร็งมัน
อือหือ
ที่ที่กินยาต้านไวรัสอยู่ครับ
เอดเอด
โอ้โห
นี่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 
ถามว่ากิน
ถึงว่าเขาบอกเป็นข้าวเทวดา
ปัญญาเนี่ย
เนาะ
ปัญญาป้อมสาหร่ายใช่
พี่มณีเทวดา นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
พี่มณีศรีไพรนี่โด่งดังมากนะครับ
นี่ทั้งนี่ทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่
โอ้โห สาธุครับพี่
อ้าวนี่เมียเขาแล้วปัจจุบันนี้ไปตามเคสตามผลนะขอโทษ
โอ้โห อืมดูเคสต่างๆเต็มมือถือเลยนะครับ
เดี๋ยวเคส ถูกต้องสิครับนี่ดีวันนี้คือฟื้นแล้วเลยทั้งผัวทั้งเมียเลย
ยอดมาก
นี่คือ
อืม
ดีขึ้นไหมครับ
เป็นอะไรคนนี้
เอาเอดสิครับ
โอ้ย
นี่เมียด้วยเมียเมื่อก่อนนี้หน้าดำปื้อ
เป็นเอดส์กันเนี่ยนะ เอดส์ที่เป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดในสมัยก่อนนะ
เอสไอวีอ่ะ
ยาต้านไวรัสอยู่ครับ
เนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลย สาธุมากเลยพี่ แล้วพี่ก็ไม่กลัวเหรอเข้าไปหา
กลัวทำไมกลัวทำไมนี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเคสของเรา
เขา โอ้โห นี่พี่เล่นเคสแบบ
นี่เนี่ยนี่
อือหือ จึงไม่แปลกใจเขาเรียกข้าวเทวดา
นี่
หมอเทวดา
นี่คนนี้นิ้วล็อก
หมอข้าวมณีศรีไพร
นี่นิ้วล็อกผู้หญิงแล้วก็ท้องในอืดเป็น กองผิดปกติ ครับ
โอ้โหนี่พอจัดประชุมทีคนเต็มห้องนี่เพราะว่าจากคนที่กินดีด้วยพากันมาฟังเนาะเป็นความศรัทธาไปแล้วเนี่ยผมว่า
นี่ ใช่ เอานี่ แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อไอ้สืบเนี่ยมันพูดบอกว่า
ส่วนมากมันจะได้ผลทุกคนครับพี่ครับ
ทุกคนเลย
อืมอืม
แต่ต้องกินจริงๆครับ
ต้องกิน
นี่ดูนี่
จริงจังกินได้ผลดี
ครับต้องกินจริงต่อกินจริง
เนี่ยอย่างนี้โรคเกาต์
ครับ อืมแล้วข้าวใครๆก็กินเนาะแค่เราทำความเข้าใจเขาหน่อย
ใช่ แล้วอย่างเงี้ยโรคนี้ก็ประทับใจน่าดูเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูดูภาพเลยดีกว่า
โอ้โห นี่ครับ เปิดภาพให้ดูแทบไม่ทันพี่มณี
เดี๋ยวโอเคเลย
ครับ
นี่อย่างนี้คือเกานะ
อืมครับครับ
นี่นี่นี่เริ่มดีขึ้นเลยนะ
ครับอืม
เมื่อก่อนนี้นอนนอนก็ต้องนอนแบบนี้เกา
เกา นี่มันเป็นทุกโรคนี่ดีขึ้นหมดเลยเหรอฮะโอ้โห
ช่วยได้หมดแม้โรคสะเก็ด
แล้วเรื่องหมอจะตัดขาแล้วรอดนี่เจอเจอเยอะแยะมากมาย
ไม่ต้อง นี่อยู่ในนี้หมด
โอ้โห
อยู่ในนี้หมด
ไปไหนพกมือถือไปเครื่องนึงแล้วก็เก็บภาพไปเรื่อยนะคนละโลสองโลยังไม่ใช่ต้องลงเป็นตันทีนะ
ไม่บางทีบางที
ลองลองลองกินแรกๆอ่ะ
ไม่ใช่ว่าโลสองโลนะ คนเขากินดีวันนี้สองสองกิโลพอไปใหม่ปุ๊บที่มันถูกมันได้เยอะเอาอย่างไงบางทีบอลเลยบางทีตอนนี้พาราไดซ์เดี๋ยวจะเปิด
อ่า อืม แรกๆพี่ให้เขาลองกินเพียวๆก่อนเหรอเจ็ดวันแรกเจ็ดตอนเจ็ดวันแรกนะเพราะว่าเรื่องมันเห็นรู้เรื่องเลยเลย
ก็เพียวๆเลยเจ็ดวัน อ่าแล้วตอนนี้
แล้วพอหลังจากเจ็ดวันอ่ะถอยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่มีหนึ่งต่อหนึ่ง
เพียวไปเลย
มีให้เพียวไปอยู่ที่ว่าค่อนข้างเขาแข็งแรง
แล้วก็เป็นลมไหมอ่ะกินเพียวไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
อ๋อ
ข้าจะไปล้มได้ไง
นึกว่าค่าน้ำตาลต่ำเกินแล้วก็
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยแล้ว
ไม่เกี่ยว
เราลองคิดอย่างนี้แล้วกันนะระหว่างที่เราเป็นเบาหวานเรากินข้าวแต่กับข้าวอื่นนะที่วางรอบๆตัวแม้นขนมที่มาก็คือแป้งน้ำตาลใช่ไหมมันก็ไปต้านกันพอดี
อ๋อมันก็เป็นลดอันนี้มันก็จะกินอย่างอื่นได้เยอะขึ้นชีวิตจะมีความสุขขึ้น
ใช่ ถูก
อ๋อครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่
อันนี้อันนี้อันนี้เคสอื่นนะ ไม่ใช่ไม่ได้เคสมั้งในเรื่องจริงทั้งนั้น
อืม อืมโอ้โหครับพี่
นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยลุงเบี้ยวคนนี้เมื่อก่อนจะตายแล้วนี่คนนี้ก็ไปด้วย
อืม
ปัญญาบ้านเท่าไหร่ก็ไปเอาดูนะ
เป็นไรความดันเบาหวานอืม
นี่ตามจนหาย เอามาพึกสิครับ
อืม
นี่ครับ
โอ้โห
นะนะนี่นี่คือหายแล้วนะโอเค
อืม
นี่โรคไต นี่จะตายแล้วหมอโรงพยาบาลยุพราชตะพานหินนี่ไอเดินเสียวอย่างนี้เลย พอกินได้ประมาณแปดวัน
อืม อืม
เราไปตามเคสของเรา นี่ครับ
เคสนี้เป็นไร
นี่ไง อันนี้เขาที่กินที่ว่าเสียวหลัง แล้วเมียเขาที่ว่าเดินไม่เหินไม่ไหวปัจจุบันนี้ก็โอเคหมด
โอ้ยสาธุพี่ ยกมือไหว้เลยเนี่ยสาธุสาธุ
ยังไงเป็นไง
แล้วยังไงพอกินข้าวแล้วแล้วเป็นยังไงคนนี้
เอาดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นหมดทุกคน
ภายในเจ็ดวันนี่รู้เรื่องเกือบหมดนะต้องรู้สึก
ถ้าเพียวๆเพียวๆนะ
อืม
แล้วไอ้ข้าวกระปุกที่ว่าท่านบุญเรืองบดมาเป็นกระปุกเนี่ย
อ่า
ไอ้กระปุก
ข้าวเสริมวิตามินอะ
New message WhatsApp.
นะ ขอให้ชงใส่ไข่ขาวสำหรับคนที่ไม่มีข้าวข้าวชงอย่างสุดพิโลกท่านบุญเรืองรู้ดีก่อนท่านบุญเรืองก็
อืม อืม
ไปประชุมที่พิโลกบอกท่านมณีแดงเอาข้าวชงมาหน่อยที่
เออ
ท่านประธานต้องซื้อผม
อ๋อเหรอ
ก็ผมเอาไปให้หมอบดผมก็จ้างหมอข้าว
เป็นไข่ขาวสดเนี่ยนะ
ไข่ขาวสด
แค่เอาไข่แดงออก
ใช่ใช่
แล้วก็ เอามากี่ฟอง
เดี๋ยวฟองเดียวเดี๋ยวจะปรุงนะตอนเช้าถ้าอย่างเป็นกระปุกเราใช้ช้อนใน
อ่า
ช้อนชานะ
อ่า
ตักสองช้อนแล้วก็คนกับน้ำให้มันเข้ากันก่อนแล้วเราไปตั้ง
น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา
น้ำร้อนเราไปตั้งน้ำน้ำธรรมดาก่อนแล้วเราไปตั้งบนเตาแก๊สให้เดือด
น้ำร้อน อ่า อ่า
ให้เดือดแล้วไข่ขาวมาทอดใส่ก้นถ้วยแล้วก็เราก็เอข้าวที่เราชงน้ำเดือดแล้วเอามาเทใส่แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใช้ไข่กี่ฟอง
คนเดียว
ฟองเดียวกินวันละวันละมื้อ
ใช่มื้อเช้า
วันละครั้ง
แต่ถ้าว่าเราจะให้รู้เลยนะเช้ากลางวันเย็นกินแบบหมอสั่งยาจบเลย
อ่า อืมอันนี้ช่วยอะไรที่กินแบบนี้
เอ้า
ทุกอย่างเลย
ก็คือเบาหวานความดันไขมันปวดกล้ามเนื้อกล้ามตัวคือคือ
ปวดหลังดีที่สุดครับ
ข้าวนี่จะไปซ่อมแซมหมดเลย
แล้วข้าวบดผงอ่ะ
ข้าวบดผงอะ
อันนี้ที่พูดถึงข้าวบดผงเนี่ย
เป็นข้าวเม็ด
เป็น
ข้าว
เอาไปบด
ข้าวเม็ดนั่นแหละ
เม็ดเนี่ยจ้างหมอบดจ้างหมอก็ทำให้เรียบร้อยเลยครับ
เอาเอาไปบด อ๋อ แล้วทีนี้มันต่างกันยังไงระหว่างไอ้ยุคแรกที่พี่ก็ทานกับไอ้ข้าวรุ่นหลังกระปุก
เหมือนเหมือนกันเลยมันสะดวกสบายเราไปไหนมันพกง่าย
สะดวก
ไอ้อย่างผมนั้นพกง่ายใส่กระเป๋ามาได้เลยเช้ากลางวันเย็นกินได้เลย
อ๋อ อืม อืมครับ
เมื่อก่อนบริษัทไม่มีข้าวบด
เขามาท
ที่ก็ออเลิฟที่แรกออเลิฟของบริษัทไม่มีทำมีทำแข่งใช่ไหม
ำอ่า
นี่คนคน
ข้าวมาบดอ่าคือ
คนไปให้หมอทำให้ปรึกษาหมอเพื่อนกันเฮ้ยทำไงวะเมื่อเป็นไรเดี๋ยววันนี้ไปเช็ค
อ่า อืม
ช้อนเนี้ยช้อนตวงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เลยจ้างหมอทำ
ตอนนี้ประชุมตามอนามัยหมอสุรพลแล้วกลับมายัง
มาแล้วครับเป็นลูกทีมอยู่
ลุกมาเลยกันแล้วโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เป็นลูกทีมอยู่
สุดยอดมากครับขอพอใจชูพี่โก้สองนิ้วเลยพี่โอ้ขอบคุณมากทั้งสองคนเลยครับ